ไม่มีอะไรมาแล้วคุณนวัดมาแล้วพรได้รูปไปแล้วไม่เป็นไรหรอกก็ถามได้เลยเดี <im it. <im it ๋ยวอินเสดน้องแล้วกันมาเบาๆแหมมีสื่อนิดนิดหน่อยๆขำๆจะเต็มพรุ네่งนี้จะเต็มพรุ่งนี้ครับของใครโอริกนโอล่ะของใครโอริ่งแกล่ะมัจะยืนได้ยืนยังไง ตั้งยืนไหมยืนมันจะนานนะที car, ่สงสารน้องไอ้ที่เสื้อก่อนครับเได้เอาดีกว่านะโอเคตน่นนี้เป็นพิธีเราพิธีอินไทยโอเคก็สิอันนี้รอมาอ่ะคนนี้ถามเหรอตายแล้วตื่นเต้นจังเลยคนเก่าไม่มาก็วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกนะครับที่เราเหมือนออฟฟิเชียลกันอย่างเป็นทางการซีเจก็ ได้มาแลนดิ้งที่กรุงเทพแล้วนะฮะในตำแหน่ง Miss Grand International นะครับซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่บางคนก็ไม่อยากให้เกิดแต่เมื่อมันมีความจำเป็นก็ตามข้อตกลงนะฮะก็คือ First Run-Up Take-Over ตามข้อกำหนดที่เราประกาศบนเวทีแล้วก็ c j เองก็เป็นคนที่อ,อยากทำงานกับเราจริงๆตั้งแต่แรกนะฮะตั้งแต่เป็นรองหนึ่งกลับไปก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก แล้วก็มีการบอกกล่าวเราทุกเรื่องแล้วก็กลับไปเที่ยวนั้นก็มีการแห่รอบเมืองมนิลา mm hmm. ค่อนข้างดีนะครับก็ถือว่าเป็นจุดจุดเปลี่ยนแล้วก็ทุกวิกฤตมันคือโอกาสเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับใครอยากจะเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งอย่างเป็นทางการก็ไปได้ที่ MGI Hall นะครับไปเช็คอินได้ตั้งแต่เที่ยงพิธีจะถ่ายทอดทางแกรนด t ทีวีนะครับตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปเริ่มต้นครับ mm hmm. นะ ่วมแสดงความดีกับคุณไปอานด้วยใช่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่พูดเรื่องเวทีนี้เท่าไหร่เพราะว่าเวลาผมพูดหลายคนก็บอกว่าอยากจะพูดถึงเขาอยากจะหาแสงผมไม่พูดก็มีแต่คนแท็กมาเวลาขึ้นไลฟ์ทำงานก็มีแต่คนถามไม่กล้าพูดละสิเขินละซีอายละสิผมไม่รู้จะทำตัวแบบไหนผมก็ขออนุญาตพูด ไม่ใช่เพราะผมอยากพูดแต่พูดเพื่อให้มีความรู้สึกว่าคนที่เซาซีจะได้ทุเลาลงบ้างผมก็ได้ขอบแสดงความยินดีไปเป็นเรื่องปกติคุณไบรอันเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเทโรตอนนี้เหลือจะชื่อจริงๆที่ถูกต้องตอนนี้คือเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์แต่ก่อนคือ B.E.C. เทโรหลังจากออกมาจากช่อง3แล้ว B.E.C. ก็ไม่มีแล้วก็เป็นเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งคุณไบรอันถือลิขสิทธิ์มิสเวิลด์มาเนี่ย เท่าที่ผมจำได้อ,ะ,อะประมาณสัก27-28ปีนะฮะซึ่งซึ่งนานมากแล้วก็ถือเพียงคนเดียวแล้วก็ไม่เคยมีใครเข้ามาถือผมเองได้ทำงานอยู่ภายใต้คุณไบรอันมาค่าเนี่ยนะฮะในฐานะลูกน้องโดยตรงในตำแหน่ง Executive ทีฟนะฮะดเรคเตอร์เหมือนกันของเทโลผมทำงานให้คุณไบรอันมาเยอะแยะตั้งแต่ ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ปอนะฮะตั้งแต่อะไรรายการเด็กนะฮะรายการเดอ w i c k e ก Link นะครับ mm hmm. เรื่องเล่าชาวนี้คุณสรยุทธก็เริ่มต้นมาจากกลุ่มพวกเรา mm hmm. ผมก็เป็นนักอ่านข่าวช่อง3ภายใต้เทโรก็คือเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ mm hmm. ผมก็อ่านมาเป็นเดือนร่วมกันทําครอบครัวข่าวทํารายการต่างๆอีกมากมายในต่างแดนรายการท่องเที่ยวรายการเปิดเมืองแปลกที่ช่อง3อยู่ภายใต้หลังคาเทโรของเจ้านาย mm hmm. แล้วเจ้านายก็ให้ผมดูแลมิสนัวตั้งแต อย่างเป็นออ f ฟิเชียเลยก็คือประกวดครั้งแรก2007จนถึง2012เพราะฉะนั้นเรานั่งอยู่ในตึกเดียวกันเราเป็นลูกจ้างโดยตรงอะ่ะมันต้องสนิทกันอยู่แล้วเพราะผมบอกสนิททุกคนก็บอกโอ๊ยสนิทกันเขาไปทั่วแล้วผมจะพูดว่าอะไรได้ครับในเมื่อผมก็สนิทเบอร์มือถือก็มีลายก็มีทุกอย่างก็มีแล้วจะให้ผมบอกว่าไม่สนิทผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเขาก็ติดต่อผมตลอดเพราะเขาเป็นคนสูงวัยที่เราก็ เราก็เนี่ยคุณดูฮะมันก็เป็นเรื่องปกติที่ผมมีทั้งสองเบอร์ของเขาจะจะจะโทรเบอร์ไหนก็โทรเอาสักเบอร์หนึ่งเลือกได้ตามใจชอบผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้ทําอะไรผิดคือตั้งแต่คุณประสานมารีนนมีชีวิตอยู่คุณประสานคุณไบอั้นผมเทคแคร์เขาอย่างดีนะฮะผมรู้สํานึกบุญคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมในชีวิตจนคุณประสานเสียผมก็ปอบประโลมคุณไบอันตลอดเวลา นะครับผมอยู่ตั้งแต่ลูกคุณไบ้อ่นน้องเมลานีนั้นอายุประมาณสองขวบจนตอนนี้เป็นสาวสะพังอยู่อังกฤษผมก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องความผูกพันเป็นความสัมพันธ์ของผมนะฮะแต่ว่าผมก็คิดว่าเออดีใจกับเจ้านายผมเรียกเขาทุกครั้งว่าเจ้านายต่อให้ผมไม่ได้ทํางานกับเขาแล้วเนี่ยผมให้เกียรติทุกคนว่าคือเป็นหนึ่งคนในการสอนงานที่ทําให้ผมกลายมาเป็นคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ ผมจะคอนเกรสกับนายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเอาโดยสัตว์จริงลิขสิทธิ์ของมิสทารันโวลก็อยู่กับเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะแน่นอนครับในสัญญาเขาไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนมือได้นะฮะหรือขายต่อได้นะฮะอยู่กับเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ล้านเปอร์เซนต์ผู่สัญญาระหว่างผู้ชนะนะครับใดๆหรือการส่งก็คือเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ นะครับเพราะฉะนั้นผมเป็นคนที่ทำทำอะไรถูกต้องโดยปกติอยู่แล้วก็คือผมต้องคอนเกรสกับคนที่เป็นอินเวสเตอร์ลองเทอมทำมาประมาณเสียเงินมาเยอะขนาดไหนนะฮะเราก็จัดประกวดมาทุกปียกเว้นปีนี้เสียเงินเยอะมากแล้วเราแล้วเ,เขาก็จ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์แล้วเราจะไม่แสรงความยินดีกับเจ้าของเหรอผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ส่วนน้องได้รางวัลก็ดีใจกับน้องมันคนละภาคส่วนกัน นะใครคือเจ้าของลิขสิทธิ์ใครคือผู้ชนะมันก็เหมือนเจ้าตัวนางงามผู้ชนะมันคนละเรื่องกันผมก็ต้องหยิบยึดโยงกับองค์กรและองค์กรที่เป็นองค์กรใกล้ตัวด้วย<ม>ก็ไม่ได้มีปัญหาองค์กรหลักก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่ามันก็แบบไปเขียนไปเรื่อยๆอผมก็ต้องอธิบายตามนี้ครับ<ม>แต่ว่าต่อไปนี้ผมก็พยายามอดทนนะอยทคนที่จะไม่ตอบโต้ไม่พูดทั้งนั้นที่เราอยู่บนโซเชียลคนก็จะมาแท็กเราตลอด แต่ต้องขออภัยด้วยแต่บางคนมันก็เกินไปที่มีตัวตนผมก็จะแจ้งบอกแช่แจ้งกลับอย่างเช่นหมอของขวัญอะเงี้ย<อ>นะครับผมก็จะชัดเจนกับแกว่าเออไม่ควรเนาะเพราะว่าหมอของขวัญเองเนี่ยผมเป็นคนชัดมากอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแชทหมอของขวัญให้ดูนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่ทําอะไรผมขอหลักฐานหลักการและความถูกต้องนะฮะอ่ะหมอของขวัญปับหนึ่งนะฮะอ่ะ ผมยังไม่ได้ตอบกลับเลยนะครับเนี่ยผมพูดตรงๆ,รงๆไหนแล้วล่ะโอเคแป๊บหนึ่งนะรอได้ใช่ไหมรอได้ไดอันนี้คือคุยกันก่อนโพสตอรี่หรือหรือหลังหลังการโพลเอ่อคุยก่อนครับรัแกแกยังไม่อ่านก็เลยโพสตอรี่ <c oughs> นะ <c oughs> โอเคเดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้หายากอ่เจอแล้ว <c oughs> อ่า ขออนุญาตเสร็แว่นนะเพราะว่าเปิดอ่านพร้อมกันแกตอบมาแล้วตอบกลับมาแล้วผมมีคนชัดเจนตอบกลับมาหรือตอบนี่คือลายลายลายคุณหมอของขวัญน,นะฮะผมบอกผมก็โพสต์ตรงนี้ส่งอันนี้กลับไปให้คุณหมอเพราะที่หมอพูดว่าคุณหมอพูดว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตากาะกร้านะฮะใดๆอย่างเงี้ยนะฮะผมว่าวุฒิภาวะของคุณหมอดูแปลก โทษทีโทษทีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะอย่างเงี้ยอ่ะผมก็เลยโพสไปว่าคุณหมอจะเชียร์ใครผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อย่าแดกดันเวทีอื่นดีกว่าครับเพราะแต่ละคนแต่ละบริษัทก็มีบริบทที่แตกต่างกันผมรู้สึกเสียความรู้สึกและข้อความของหมอมีผลต่อบริษัทและตัวผมมากเพราะถูกแชร์ไปเป็นสารตั้งต้น ในการด่าว่าบริษัทผมว่าขายของเป็นเวทีแม่ค้าแล้วเขาก็ผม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 ส่งไปตอนแก้าโมงสาน10.12นาแกตอบมาตอน10บโมงสิบสองนาทีเนี่ยแกตอบมาว่าขออภัยด้วยจริงๆค่ะพี่นวะจริงๆความตั้งใจจริงไม่ได้มีความตั้งใจจะแดกดันอ้าวยังไงล่ะคุณหมอ อันนี้นี่เราอ่านพร้อมกันนะเสียงเป็นเสียงตายนะอันนี้พิญญาณก็เพิ่งเปิดเพิ่งเพิ่งเปิดไม่คือเห็นเราว่าส่งมาแต่ยังไม่เปิดตั้งแต่อยู่ในรถและได้เขียนบรรยายในคอมเมนต์ไปว่าหมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการปักตะกร้าเอาแล้วเมื่อกี้หมอบอกไม่ต้องปักตะกร้านะฮะหมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการปักตะกร้านะคะส่วนตัวเป็นสปอนเซอร์เวทีนิสกันกรุงเทพก็นั่นน่ะสิมันดูแปลกไหมล่ะเพียงแต่เมื่อดูสปีดและการประกวดที่เป็น ออรจินอลดังเดิมการประกวดนางงามแล้วรู้สึกบางครั้งสเสน่ห์พวกนี้มันหายไปพอได้กลับมาดูอีกครั้งรู้สึกถึงการประกวดนางงามตรงนี้หมอเขียนอยู่ในเม้นแต่คนไม่ได้คลับมาเอ้าก็หมอเขียนชัดๆว่าที่เหลือไม่ต้องอ่านแล้วนะมมนยาวมาก <c oughs> เป็นการแก้ตัว <c oughs> นะเป็นการแก้ตัวคือต้องบอกว่าแต่อันนี้หมอเป็นคนเขียนเองแล้วก็เป็นโพสของของหมอไม่ใช่เหรอ สวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าแค่นี้ก็เจ็บไปถึงซวงแล้วถูกไหม,มแล้วหมอจะมาพูดอะไรอีกจากนี้เป็นต้นไปก็ฝากบอกมิส s ุนิเวิร์สไทยแลนด์ทุกจังหวัดมิสแกรนทุกจังหวัดไม่ต้องเชิญหมอของขวัญไปร่วมงานและไม่ต้องให้ขึ้นเวทีนะฮะเพราะว่าปีที่แเราเห็นขึ้นเวทีมิสแกรนกรุงเทพผมก็ไปม,มานั่งฉาเลาะอุ้ยตายแล้วแบบดีจังเลยชอบเวทีแบบนี้ขายของได้เนี่ยหมอจะออกของอีกสองตัวเดี๋ยว ขอคิวคนนั้นคนนี้ขอคิวอิงฟาร์คือเขาได้นางงามจากเราไปช่วยขายของอ่ะหลายครั้งแล้วเออคำว,ว่าช่วยไม่ได้ไมไดไหมายความว่าช่วยฟรีนะช่วยเจตตังนะเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไปเราไปให้เขาฟรีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยยุติธรรมสําหรับคําพูดแบบนี้แล้วถ้าหมอจะขอโทษก็จบแล้วหมอก็ต้องบอกว่าครั้หลังจะไม่ทําอีกไม่ต้องมาอธิบายว่า,อ,าอธิบายยังไงเมื่อกี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการ กลับมาขอโทษอะไรอย่างนี้ไหมไม่ก็คือผมไม่เคยทําร้ายใครก่อนนะเขาทําร้ายผมผมมีสิทธิ์ที่จะใช้ Human r i g ท t และไรออฟส e ีดสิทธิมนุษยชนและสิทธิในการบอกกล่าวข้อเท็จจริงผมไม่ได้ผิดแต่พอผมพูดไปปั๊บวันนี้ผมก็ต้องถูกด่าเพราะว่าเขาไม่ไปสนใจกับสารตั้งต้นเขาจะด่าว่าเรื่องมากทําไมพูดไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนั้นไีอีก แต่คุณลืม r i h ร of Speed ของผมเหรอสิทธิที่ผมจะกล่าวอ้างเรื่องของผมเพราะคุณมาก้าวร่วงอ่ะโดยปริยายชัดเจนแบบทุกคนเห็นปั้งโพสของหมอของขวัญโพสเดียวกระจายไปเป็น20-30โสต์แล้วทุกคนสนุกกับการแดกเวทีลองมากทั้งยูนิเวอร์ทั้งแกรนแล้วหมอของขวัญคิดอะไรทำไมถึงโพสแบบนั้นจะบอกว่าไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ธรรมดาชอบด้วยเอ๊ะ มันดูไม่มันดูมันดูแปลกๆเนะเาะมันดูเดี๋ยวดีเดี๋ยวแปลกเดี๋ยวดีมันดูขึ้นขึ้น,นล,งลงลงนะมันเลยฟังไม่ได้ไงแล้วก็รีบรอกเลยเแ,แคปแล้วก็แคปเร็วแคปไปถ้าเป็นคนทาความผิด,คว,ผดวความผิดสําเร็จแล้วความผิดสําเร็จนะครับเพราะว่าทําให้คนอื่นเดือดร้อนความผิดสําเร็จไปแล้วแต่ผมไม่ได้เอาอะไรหรอกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไป ร้องเรียนความผิดอะไรกับใครเทงต้องเตือนให้รู้ว่าคุณหมอเราก็รู้จักกันมานานแล้วเราก็เคยช่วยเหลือกันหลายๆเรื่องแล้วเราก็เคยที่จะเคียงข้างคุณหมอในกรณีที่คุณหมอมีปัญหาคนอื่นแล้วเวลาที่คุณหมอขายของไม่ได้คุณหมอขอราคาพิเศษนางงามผมผมก็จัดราคาพิเศษให้จนคุณหมอขายของได้มากมายไกลกองแต่คุณหมอเนี่ยจะมาเขียนอย่างเงี้ยเอาตีนมากระทืบผมเลยดีกว่าถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุณหมอจะไม่เหลือศักดิ์ศรีสําหรับผมเลยคุณดาวจะตอบไปยืนยันอะไีกล่ะอ๋อไม่ไม่ไม่เสร็จว่าไม่ตอบฮะอ่านอย่างเดียวครับว่าแต่ถ้าเขาจะเข้ามาขอโทษหรือไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษแต่ยืนยันว่าหลังนี้ถ้าจะไม่ร่วมงานก็ให้ทางให้ทางคุณปูผู้ช่วยฝ่ายดูแลลิขสิทธิ์ทั้งแกรนด์และทั้งยูนิเวิร์สส่งโพสต์อันนี้แล้วก็แจ้งนะครับไปแล้วชัดเจนว่า พีดีจะต้องไม่ทําอะไรนะฮะแบบชัดเจนมากคือคนเรานะบอกเลยนะเงินทองไม่สําคัญหรอกความเป็นมนุษย์ความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นเพื่อนสูงความเป็นนักธุรกิจมันสําคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณอยากจะทําตามอวาเภน้ําใจแล้วแล้วคุณก็จะมาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจุกม,มเนี่ยผมก็ส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วผมก็ส่งไปเลยเนี่ย ว่าผมพูดว่าอะไรผมเป็นคนชัดๆแล้วผมบอกว่าให้ส่งภาพนี้ทางอีเมลถึง PD ดีทั้งแกนและ u n i ิเวิรห้ามเอาบุคคลน,นี้มาเกี่ยวข้องห้ามเชิญมาร่วมงานขึ้นเวทีทั้งยูนิเวิรและแกนเด็ดขาดเพราะว่าเขาชอบมางานแกนปีที่แล้วเขาขึ้นเวทีกรุงเทพเป็นกรรมการและขึ้นบนเวทีรับทราบค่ะ <c oughs> หมอของขวัญเจต่นอกจากหมอของขวัญก็ยังมีหมออ้ออันนั้นผมไม่รู้จักก็คือว่า ที่หมูลาที่หมาแห้งก็ขอบคุณอาร์ตพสุดด้วยที่เขาจัดแทนแล้ว <laughs> เอาจริงๆนะครับที่ผมตอบโต้มหมอของขว,รรรวัญเพราะว่าผมช่วยเขาไง <laughs> คิดว่าอย่างโค้ดเขาบอ,มอผมเคยช่วยเขาไงแต่หมอหมอหมอ้มเราไม่รู้จักหมอหมอ้มอเราไม่รู้จักก็นึกซะว่าเหมือนกับมีค่าเท่ากับอวตารคิดว่าเขาเหมือนจะเปลี่ยนประด็นจากเระเด็นจากเาไหาปฟนคอร์สไหมก็ผมไม่ตกหลุมครับผมเฉยๆให้เขาทะเลาะกันให้อาร์ตจัดการดีแล้ว อาดเขบอกแล้วสิอาดเขบอกแล้วหนิว่าทำไมเหลือสวยแล้วขายของจะเป็นไรเขาโพสกลับแล้วนะเขาเขาสู้แล้วนะอาดเขาสู้แล้วนะฮะเออก็ยิ่งันมามองเขาเป็นอวตารคนนึงสำหรับผมไม่มีค่านะฮะชื่อหมออะไรผมยังไม่รู้เลยผมรู้ชื่อจริงอ่ะผมยังไม่รู้เราผมรู้แต่หมออ้๊มหมออ้มหมออ้๊มคือเขาเป็นหมออะไรอ่ะหมอหมอดู หมอหมอจริงๆเอาหมอจริงๆหมอรักษาสัตว์หรือรักษาคนรักษาคนอ๋อผมนึกหมอรักษาสัตว์ไม่นักร้องอร้องด้วยรู้จักไหมหมอไม่รู้จักเลยเขาร้องเพลงอะไรไม่รู้จริงๆเอาจริงๆถ้าไม่มีเรื่องกับอาร์ตผมไม่รู้จักคนนี้เลยผมรู้จักคนนี้เพราะว่ามีเรื่องกับอาร์ตพสุทธิ์ผมก็ดูดูหน้าผมก็ไม่รู้จักนะครับไปทางอื่นนะครับนะฮะทางนี้ไม่ใช่ที่เล่นนะฮะจะไปรักษาอะไรก็ไปรักษาหัดมีสมาธิบ้างผมว่า เดี๋ยวนี้หมอดูแปลกหลายคนนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแปลกทั้งหมดนะต้องขออภัยด้วยอยากจะให้ทางสมาคมแพทย์ใช่ไหมแพทย์สภาช่วยดูพิจารณาหมอที่ชอบป่วนชาวบ้านอะบางทีต้องไปหมอที่รักษาเก่งแต่จัญญาบันประหลาดก็ไปดูนะก็ไปดูหมอหมออ้ำแล้วก็หมอของขวัญเออเพราะว่าการที่มาลุกดาวคนอื่น การที่มาทำร้ายสังคมผ่านการโพสต์ตัวเองมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของหมอนะฮะนะถึงแม้จะรักษาเก่งแต่ว่ามันไม่ใช่ธุระของหมออีกแหละแต่หมอของวันนี้คือไม่ให้อภัยเพราะว่าเราช่วยกันเยอะขายของไม่ออกก็จะามาฝากผมขายของไม่ได้ก็จะมาเอามิสแกนไปช่วยขายอยากได้ชาลอจัดแล้วยังไงเออคำคำนี้มันกล้องอยู่ในหัวเลยมงได้ไม่ต้องปักตะกร้าเหรอ แต่ว่าต่อไปนี้จะไม่ร่วมง,งานกับอ๋อไม่เอาครับไม่เอาคือไม่เอาครับสองหมอมอ๋อหมออ้ํนี่ไม่รู้จักอยู่แล้ว <c oughs> <c oughs> อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเราพูดถึงเขาเดี๋ยวเขาดังเป็นประเด็นหนึ่งน้ำข่าวน้ำข่าวเป็นเริ่ <c oughs> องเขาบอกว่าสาใจผอมหายเลยอ๋อธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมชาติบบตอืมไม่เป็นไรโอ้โหเขาบอกว่าดีที่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผมว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เขาอยากทำก็ทำ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนที่เขาอยากจะระบายอยากจะแดกดันอยากจะทําอะไรก็ได้ทําไปไม่ว่ากันแต่ถามว่าผมรู้สึกสึกหลอไหมมันไม่ได้สึกหลอนี่ครับเพราะว่าชีวิตผมก็ยังรุ่งเรืองแล้วก็หน้าที่การงานที่ผมเตรียมแผนไว้เนี่ยบอกเลยว่าซุปเปอร์วาวหลอสักครู่นะฮะแล้วที่มากกว่านั้นไม่ได้ทําให้ผมจนลงนะฮะแล้วก็ไม่ไทําให้ผมแย่ลง นะแต่คนพูดพูดเราได้อะไรนอกจากได้คนที่มีสติเขาเกลียดมากขึ้นแต่คนที่อยู่รอบตัวจํานวนหนึ่งเขาอาจจะชอบเพราะว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกคือผมถูกสร้างเรื่องเท็จเนี่ยทั้งวันทั้งคืนชั่วโมงเราประมาณ5โพสต์7โพสต์คนปกติก็ทํากันไหมแล้วการเขียนตรงเ้าากับความเป็นจริง100%หรือการมโนเรื่องขึ้นมาแบบแปลก,ปกจินตนาการในชีวิต คนปกติก็ทํากันไหมผมเข้าใจถ้าเขาทําแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเขาสบายใจขึ้นผมก็ยินดีเป็นสนามอารมณ์ให้เขาผมผมผมไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาทําเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวผมจริงๆมันไม่ใช่ตัวผมเลยถึงขนาดดูถูกเหยียดหยามความรวยความจนของผมทุกบาททุกสตางค์ผมทํามาจากลําแข้งนะทุกบาทมาจากลําแข้งผมทั้งหมดผมจะมีเงินกี่พันล้านก็ผมบอกเลยนะถ้า สักวันหนึ่งเดือดร้อนแล้วคุณจะรู้ว่าใครพึ่งได้คุณจะไม่เหลือทางให้เลือกเลยสักทางเดียวแต่ไม่เป็นไรยินดีครับเชิญตามสบายครับผมไม่ได้หมายถึงใครนะฮะาะไม่อยากเติมไฟไม่อยากเติม <c oughs> เอาเป็นว่าถ้าสบายใจก็ทําไปครับนะฮะไม่เป็นไรผมผมก็แค่ไม่ไม่ได้สนใจครับขอบคุณครับ <c oughs> เนาะผด้วย <c oughs> <c oughs> โอเคครับ <c oughs> ขอภาพนิ่งก่อนนะครับ